Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีธนู หรือชาวลัคนาราศีธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมนะคะ สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน วันนี้จะมาดูดวงชะตาประจำปี 2565 ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ทุกๆท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมเก่าหรือว่าผู้ชมใหม่ทุกๆท่านนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ชาวราศีธนู เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไพ่ตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ ออกมาเป็นเดอะซันแล้วตบท้ายมานะคะ ไพ่ตำแหน่งสรุปเป็น2ดาบ นั่นบ่งบอกว่าในช่วงปี 2565 นี้ เรากำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ โอกาสในการเปลี่ยนแปลง หรือสิ่งใดที่เรากำลังทำอยู่นั้น กำลังจะได้รับการยอมรับนะคะ จะประสบความสำเร็จ หรืออาจจะมีโอกาสที่ได้ติดต่อกับผู้คนมากมาย มีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักกับผู้คนหลากหลายมากขึ้น ได้เริ่มต้นในการทำอะไรใหม่ๆนะคะ แผนการใดที่เรากำลังวางเอาไว้ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลงมือทำ และการลงมือทำของคุณนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคมานานนะ The Devil เนี่ยมันบ่งบอกว่าหลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ราบรื่นถึงกับความ ราบรื่นถึงกับสถานการณ์ที่จะทำให้คุณนั้นสำเร็จได้แบบรวดเร็วนะคะ เดวิลก็อาจจะยังมีบ้างกับอุปสรรค มีคนที่ค่อนข้างคาดหวังในความสำเร็จ หรือว่าคาดหวังในตัวเราค่อนข้างที่จะเยอะ ความสัมพันธ์กับบริวาร หุ้นส่วน เพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งคนรัก ที่บางครั้งเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะคิดว่าคุณสามารถที่จะรับผิดชอบได้ มองเห็นถึงความสามารถของคุณ จนบางทีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกถึงความกดดันนะคะ ไม่สบายใจ ถูกเร่ง ถูกเหมือนกับว่ากดดันเนี่ยค่ะ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ประจำช่วงตลอดทั้งปีเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเป็นที่จับตามองนะคะ เป็นที่ซุบซิบนินทา เป็นเหมือนเป็นเรดาร์ ยิ่งเรามีชื่อเสียง ยิ่งเรามีความโด่งดัง ยิ่งเราประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ยิ่งเราเหมือนเติบโตเท่าไหร่ คนก็จะยิ่งมองเราในแง่ลบมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ถือได้ว่าเป็นปีที่อาจจะมีศัตรูคิดร้ายเยอะด้วย มีคนไม่พอใจเรา บางทีเนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้นะคะ ก็ไม่ถูกใจไม่ถูกชะตาเราแบบโดยที่ไม่มีเหตุผล มันก็อาจจะมีบ้างที่ทำให้บางครั้งเนี่ยเราเองอาจจะตัวตนที่แท้จริงหายไป การวางตัวหรือการเป็นตัวของเราเองจากเดิมที่ชาวราศีธนูอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วนะคะเป็นคนจริงจังชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่รักทุกคนรักคนรอบข้างรักพี่น้องรักหุ้นส่วนบริวารเวลาให้ใจใครหรือว่าเวลา support ใครเนี่ยคุณพร้อมที่จะช่วยเต็มที่แต่พอวันที่คุณสำเร็จณวันนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมายืนอยู่ในจุดนี้ได้มันก็เป็นธรรมดานะคะของโลกมนุษย์ที่อาจจะมีรักโลภโกรธหลงนะคะความอิจฉาริษยาเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยนะคะก็อาจจะได้เจอกับสถานการณ์ประมาณนี้เนาะประมาณที่ว่าเป็นประมาณเนี้ยค่ะมีคนอิจฉาริษยาคิดไม่ดีกับเรานะคะมีคนเอาเราไปนินทาว่าร้ายเนาะแต่มันก็เป็นได้แค่นะคะการซุบซิบนินทานะคะใครที่พูดไม่จริงก็อาจจะพา พาลเนี่ยแพ้ภัยไปสะดุดนิดนึงนะคะขออภัยชาวราศีธนูนะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสเตรนนี่มันก็ยังบ่งบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะเยอะมากๆใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะต้องรับผิดชอบอะไรที่มันเกินความสามารถด้วยนะแต่ว่าความรับผิดชอบที่มันเกินความสามารถเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมและจัดการได้อยู่แล้วนะบางทีอาจจะเหนื่อยกับการงานนะเหนื่อยกับการที่จะต้องใช้ความอดทนเหมือนเราต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะคะเราก็ใช้ความอดทนสูงมากๆกับการจัดการกับการเอาชนะใจคนกับการพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้สบประมาทคนที่เขาคิดกับเราไม่ดีคิดกับเราในแง่ลบแง่ร้ายแต่โดยรวมก็คือเราสามารถที่จะจัดการได้นะคะเราสามารถที่จะจัดการได้ไม่ต้องกังวลเลยนะและสุดท้ายเนี่ยความดีของเราสิ่งที่เราเป็นเราจะได้รับการยอมรับจะได้รับการชื่นชมนะคะทุกคนก็จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราเป็นทุกคนก็จะมองในส่วนของผลงานหรือว่ามองในสิ่งที่มันมีผลประโยชน์เกื้อกันมองในความดีของคุณนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูนะคะ 2565 นี้ ดวงชะตาคุณดีแต่เพียงแค่บริวารคนรอบข้างก็อาจจะมอง ไม่ดีกับคุณเท่าไหร่แต่อย่าลืมว่าคุณก็ยังมีคนที่รักคุณจริงๆนะคะมีคนที่เขาเห็นในความดีของคุณจริงๆแล้วก็ศรัทธาในความสามารถในความดีของคุณก็อย่าได้ท้อกับคำติชมหรือว่ากับคำตำหนินินทาจากคนรอบข้างต้องพยายามหนักแน่นเนี่ยค่ะเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยโลกออนไลน์นะคะอะไรหลายๆอย่างที่มันเริ่มกว้างขวางมากขึ้นแม้กระทั่งคำพิมพ์บางทีมันอาจจะทำให้เราบั่นทอนจิตใจบ้างก็ต้องพยายามหนักแน่นนะคะโลกที่เปลี่ยนแปลงไปสังคมที่มันกว้างขวางมากขึ้นชาวราศีธนูเชื่อว่าคุณจะมีภูมิต้านทานนะคะคุณจะยับยั้งชั่งใจกับอารมณ์ตัวเองได้สูงขึ้นปีนี้จะเป็นปีที่คุณไม่ค่อยจะมีปัญหากับใคร ถ้าเกิดว่าใครที่มามีปัญหากับคุณเหมือนคุณก็จะเริ่มมองข้ามมองผ่านและไม่อยากที่จะมีประเด็นไม่อยากที่จะต้องมา ทะเลาะหรือให้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นอะไรมันบาดหมางเราต้องไปสู่ในอนาคตอาจจะเป็นเพราะเราเองก็เริ่มปลงๆด้วยแล้วด้วยนะคะมันก็ทำให้คุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วเนาะในเรื่องของการงานนะคะงานก็จะเข้ามาแบบต่อเนื่องเลยโอกาสดีๆเข้ามาแบบต่อเนื่องพอเราได้จังหวะดีๆมากๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่อาจจะทำให้คนรอบข้างเขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ก็เป็นไปได้ว่าทำไมเราถึงมีวาสนาดีเราทำไมถึงอะไรๆก็คือดูราบรื่นไปหมดดูชีวิตคุณเนี่ยมีแต่เรื่องราวดีๆมีแต่ เรื่องที่จะเจออุปสรรคก็เจออุปสรรคแค่แป๊บเดียวสุดท้ายมันก็ผ่านพ้นไปมันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนก็อาจจะงงนะคะว่า ทำไมเราถึงได้ดีกว่าคนอื่นทำไมเราถึงประสบความสำเร็จนะแต่ก็จงทำไปนะช่วง มือเนี่ยมือหรือว่าหัวความคิดของคุณเนี่ยเป็นปีที่ไม่ได้หยุดพักเลยจะได้ทำอะไรหลายอย่างด้วยนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเดินทางนะหลายๆท่านเนี่ยมีโปรเจกต์มีแผนการในการไปเรียนต่อในการเดินทางไปทำงานนะหรือว่าการเดินทางไปต่างประเทศการได้ไปร่วมงานกับบริษัทใหญ่ๆบริษัทต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่าบริษัทที่อยู่ในสายงานราชการที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเราอาจจะมีโอกาสถึงขั้นนั้นเลยนะเรียกได้ว่าช่วงนี้ใครกำลัง ต่อสู้กำลังสอบกำลังแข่งขันหรือทำอะไรที่มันจะต้องมีจำนวนคู่แข่งขันเยอะๆเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะคุณสามารถที่จะเอาชนะได้นะถือได้ว่าเป็นปีแห่งความสำเร็จเป็นปีแห่งโชคชะตาที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนมันมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะจะหยิบจับทำอะไรก็มีแต่ความราบรื่นนะเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้ก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องเข้ามาตลอดลาภลอยนะคะเงินฟุกๆนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหวยนะคะหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นโบนัสเงินพิเศษตกเบิกตกค้างเนี่ยเป็นปีที่แห่งการกอบโกยเลยก็ว่าได้แต่นี่นะ สองดาบเนี่ยบางทีจิตใจอ่อนไหวนะอย่างแรกเลยที่ต้องระวังก็คือความจิตใจอ่อนแอความจิตใจบางทีเราก็ไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นเนาะด้วยความเป็นชาวราศีธนูเนี่ยเวลาที่คุณรักใครแล้วคุณรักจริงเวลาที่คุณทุ่มเทแล้วคุณก็ทุ่มเทสุดหัวใจจริงใจกับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะทำร้ายคุณหรือว่าคนที่คุณเคยช่วยเหลือมาโดยตลอดแล้วในวันที่เราเคยเป็นเพื่อนกันเคยอะไรด้วยกันมาแล้วพอเราเติบโตขึ้นมันอาจจะมีความไม่พอใจอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ย เหมือนกับว่าหวั่นไหวไปตามสถานการณ์พวกนี้ด้วยนะคะยังไงก็ต้องหนักแน่นเข้มแข็งเพิ่มเติมด้วยละกันนะ ชาวราศีธนูเชื่อว่าคุณรับมือไหวคุณจัดการได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราอย่าไปหวั่นไหวกับสถานการณ์รอบข้าง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเป็น เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ เชื่อมั่นในความสามารถนะคะ เพราะว่าความดีของคุณ สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณทำเนี่ยคะ ผลบุญของคุณเนี่ยที่ทำมาหรือ นะคะ การกระทำการทำดีความจริงใจของคุณเนี่ย มันเป็นจุดที่ป่าวประกาศให้กับคนที่เขามองมาเนี่ย เขายอมรับในตัวตนของคุณอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องมากังวลเนาะ ความรักนะคะ คนโสดก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังจะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตนะ กำลังจะเจอคนที่ถูกใจ กำลังจะเจอคนที่ตรงสเปค กำลังจะเจอคนที่ใช่ คนที่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ เขาคนนี้อาจจะพยายามตามง้อตามจีบ หรือพยายามที่จะเข้าหาคุณมาโดยตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ในด้วยนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเป็นคุณ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ ที่ยังไม่ได้พร้อมจะชัดเจนกับความสัมพันธ์ แต่พอมาณวันนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันลงตัวก็ทำให้คุณเองเนี่ยได้เปิดใจมากขึ้นกับการที่จะชัดเจนนั่นเท่ากับว่านะคะ 2565 นี้ชาวราศีธนู คุณก็มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เจอคนรัก คนที่ถูกใจ คนรักที่พร้อมจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิต คนที่พร้อมจะเข้ามาเป็นคู่ควรแก่กันแล้วเนี่ยค่ะมาเรียนรู้มาใช้ชีวิตมาศึกษานิสัยใจคอ มีสถานะที่จริงจังเกิดขึ้นนะ เท่ากับว่านะจะสละโสดแล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์ของคนโสดเนี่ยในช่วงนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่าหวือหวาเท่าไหร่เนาะนะคะ เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ ยังไงก็ต้องประคับประคองกันดีๆ หลายๆท่านนะคะมีพลังงานของคนที่มีอายุมากกว่าคุณ มีความสามารถหรือมีความมั่นคง ไม่ว่าจะฐานะหน้าที่การงานต่างๆ ที่อาจจะมีความเหนือกว่านะคะ หลายๆท่านคุยกับคนทางไกลเลยเนาะ ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คนที่ไปทำงานไกลบ้านคนที่เราต้องอยู่ไกลกัน หรือว่าสถานะทางสังคมของคุณกับเขาเนี่ย มันค่อนข้างมีความแตกต่างกันมากๆ ก็จะเป็นช่วงที่ว่าเราอาจจะได้แบบศึกษาเรียนรู้ดูใจกันนะเนาะ ทีนี้เนี่ยนะคะ อุปสรรคก็คืออาจจะโดนจับตามองดูจากคนรอบข้างนะคะ บริวาร จับตามองดูความสัมพันธ์ บางทีอาจจะรู้สึกว่าไปที่ไหนก็มีแต่คนสนใจในคู่ชีวิตของคุณ ในความเป็นโสดของคุณ ในการที่คุณจะมีแฟนนะคะ พอคุณเปิดตัวทุกคนก็อาจจะรู้สึกว้าวกับการเปิดตัวของคุณมากๆ เท่ากับว่าช่วงนี้นะคะ มีปาปารัสซี่ มีคนคอยจับตามองดูคุณเยอะนะ มีคนที่เขาก็ไม่ได้เชื่อว่าคุณจะเจอกับรักที่ดีด้วย ยังไงนะคะ ก็พยายามใช้ในเรื่องของ ความหนักแน่นของตัวคุณเองกับสิ่งที่คุณเป็นตลอดมาความดีของคุณความจริงใจที่ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูเนี่ยมีเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะต้องลบคำสบประมาทของคนรอบข้างที่เขามองเราในมุมลบหรือว่าเขาอาจจะระแวงเรารู้สึกว่าเราเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคู่ชีวิตที่ดีนะคะก็เป็นช่วงที่ดีแล้วนะเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมแล้วกับการที่จะได้เปิดใจมีชีวิตคู่และคุณกำลังจะได้เจอคนดีๆที่เข้ามาเยียวยาหัวใจเข้ามาเป็นคู่ที่เราจะรู้สึกได้ว่าพร้อมที่จะเป็นคู่ที่ส่งเสริมพร้อมที่จะเป็นคู่ที่เรามีความ รู้สึกดีต่อกันนะคะเหมือนโชคชะตาคู่ที่ผูกพันกันด้วยบุญกรรมเนี่ยค่ะพรหมลิขิตที่นำพาให้เราสองคนได้มาเจอกันนะก็เป็นปีที่จะได้สละโสดแล้วยินดีด้วยนะคะใครที่ไม่ชัดเจนเนี่ยบางทีนะหลายๆท่านอาจจะ ไม่มั่นใจว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะหยุดความสัมพันธ์ชะงักมาหลายรอบเหลือเกินนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนเราเองก็อยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะไม่พร้อมที่จะไปต่อไม่มั่นใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานะที่เรากำลังคุยกันสถานะที่เรากำลังรู้จักกันนี้เนี่ยเขากำลังคิดกับคุณในแง่ไหนกันแน่เราจะไปในทิศทางไหนกันแน่มันก็จะทำให้คุณเกิดความสับสนไม่สบายใจนะคะว้าวุ่นใจหลายครั้งนะไอ้ความที่คุณถอยออกมาเนี่ยแหละค่ะความนิ่ง ความที่คุณระวังตัวระวังใจมากขึ้นการที่คุณเองก็พยายามที่จะอยู่โดยที่ไม่มีเขามันก็จะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเกิดความกระตือรือร้นเกิดขึ้นในความชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องพยายามทำอะไรบางอย่างหลายๆท่านนะคะมีพลังงานของคนที่นะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนไกลชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูนะก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าเขาก็กำลังจะพยายามทำอะไรบางอย่าง ให้คุณรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะชัดเจนกับคุณแล้วนะให้คุณเปิดใจได้ให้คุณสบายใจได้ว่าเราพร้อมที่จะไปต่อด้วยกันเราพร้อมที่จะชัดเจนร่วมกันใครนะคะที่มีคู่อยู่แล้วรักกันดีมีปัญหากันก็จะได้ปรับความเข้าใจถ้ายิ่งรักกันดีอยู่แล้วน่าจะได้มีโอกาสนะคะยังไม่ได้แต่งงานกันก็จะได้คุยกันในเรื่องของการแต่งงานการจดทะเบียนนะคะการทำอะไรให้มันถูกต้องตามประเพณีนะความชัดเจนการได้ป่าวประกาศหรือว่าเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างในเร็วๆนี้แล้วนะส่วนใครที่อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการตั้งครรภ์การมีบุตรการมีลูกมีบริวารนะคะหรือว่าความรักของคุณนี้เนี่ยในปีนี้จะเป็นปีที่ไม่ค่อยเหนื่อยคนรักตามใจในทุกๆเรื่องเลยนะคะถ้าจะทะเลาะกันก็จะเป็นเหมือนกับว่า งอนกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆคุยกันแล้วเราเหมือนทัศนคติไม่ตรงกันความคิดเห็นคนละอย่างแต่บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนตามใจมากคนรักตามใจจนเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าหญิงหรือเราเป็นเจ้าชายเลยนะคะเรื่องที่ปวดหัวเรื่องปัญหาอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมีและเบาใจได้เลยค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบในการอ่านไพ่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะเอาไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะก็จะแปะลิงก์นะคะช่องทางการติดต่อเอาไว้ติดต่อกันเข้ามาได้เพราะการทำนายส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ